สวัสดีครับ ผมขอทำคลิปเพิ่มเติมนะครับผมหลังจากที่ผมได้เก็บกลับมาแล้วครับผมเก็บกลับมานะครับ ผมจะเก็บกลับมาแค่4ต้นนะครับผม นี่ครับ ผมจะเก็บกลับมาแค่4ต้น ผมบ่มีกระถางใส่ครับผมจะปลูกร่วมกันไว้ก่อนนี่ครับเพิ่งขุดปลูกแล้วเมื่อกี้นี่ เพิ่งเสร็จนี่แหละครับ นี่ครับ ผมเพิ่งขุดเก็บกลับมานี่ครับหลังใบเพิ่นก็สวยนะครับเนี่ย นี่หลังใบเพิ่นครับ เพิ่นจะออกคล้ายๆกับพวกหมอกมรกตนะครับผมหลังใบนะครับใบที่ขึ้นมาใหม่นี่ครับต้นเนี้ยต้นที่ด่างขาวนี่ครับ นี่ครับต้นนี้ด่าง2ใบถึง3ใบเลยครับ นี่ครับ ต้นนี้ด่าง3ใบนะครับด่าง3ใบผมตัดออกครับ นี่ครับผมตัดออกเพราะว่าเพิ่นเป็นใบแก่แล้ว ด่าง3ใบครับต้นนี้ ครับด่าง3ใบ แล้วใบที่4นี่รุ่นครับเพราะว่าอย่างด้านหลังเพิ่นเป็นหมอกมรกตนะครับ นี่ครับใบที่4นะครับ นี่ครับด่างสวยครับต้นนี้ครับ เป็นบอน ก้านดำด่างนะครับผมเป็นบอนก้านดำด่างนะครับ นี่ครับ ด่างแบบชัดเจนครับ ด่างแบบชัดเจนมากๆเลยครับหลังใบนะครับเดี๋ยวครับผมจะถ่ายให้หลังเบื้องหลังใบเพิ่น นู่นนะครับหลังใบครับ น่าจะด่างครึ่งใบครับใบนี้ น่าจะด่างครึ่งใบนะครับ ผมจะเก็บไว้ตั้งแม่นะครับผมจะให้เพิ่นออกลูกอยู่นี่แหละ นี่นะครับ ต้นที่2ครับที่ผมเก็บมา นี่ครับเพิ่นกระด้างนะครับเนี่ยนี่เพิ่นด่างนะครับที่ผมตัดออกแต่เพิ่นใบเพิ่นออกเหลืองแล้ว นี่ครับผมเลยตัดถิ่มเลย นี่ครับ เพิ่นด่าง3ใบครับต้นนี้ด่าง3ครับ เพิ่นด่าง3ใบ ต้นนี้ก็ด่าง3ใบนะครับใบที่4นี่ครับต้นนี้คือใบที่4นะครับ นี่ครับอันนี้ด่าง3ครับ นี่นะครับก็จะมีเส้นผ้าเลยครับเส้นผ้าตรงกลางไปหาสะดือเลย ครับผม นี่ครับตัวนี้ใบล่าสุดครับตัวนี้ใบล่าสุดครับ ใบล่าสุดของเพิ่นนะครับ นี่ครับเพิ่นกัดด่างนี่ครับ นี่ครับยังบ่ทันได้กลางเต็มใบนะครับ นี่ครับ นี่คือใบล่าสุดของเขา ที่ผมได้ จาก30-40ต้นนะครับผมได้เก็บมา4ต้นนี่แหละครับ ถ้าจะเก็บมาเบิดนั้นก็บ่ไหวครับ บ่มีที่ปลูกแล้ว <laughs> ครับผม นี่นะครับ จะลงก้านทุกต้นนะครับที่ผมเก็บกลับมาครับจะลงก้านทุกต้นเลย ครับจะลงก้านทุกต้นนะครับ นะครับจะลงก้านทุกต้นนะครับ ต้นนี้ก็ด่าง3ใบครับที่ผมเก็บมานี่คือด่าง3ใบทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ นี่ครับต้นสุดท้ายครับที่ผมเก็บกลับมาครับอันนี้ต้นสุดท้ายนะครับ ผมจะตัดออกอยู่ครับในใบนี้เพราะว่าเขาจะทิ่มใบแล้วผมจะตัดออกครับ เดี๋ยวครับจะตัดให้เห็นเลยครับ ครับผม ผมจะตัดออกนะครับ ครับผมจะตัดตัวนี้ออกเลยครับ ตัดออกเลยนะครับ ครับผมให้เพื่อนเหลือไว้2ใบนะครับ นี่ครับไอ้ที่ผมตัดออกนะครับไอ้3ต้นที่ผมตัดออกเนี่ยเพิ่นจะอยู่ลักษณะนี้แหละครับ เพิ่นจะทิ่มใบแล้ว ที่ผมตัดออกก่อนนะครับ นี่เพิ่นกระด้างครับผมเพิ่นด่างครับ นะครับ3ต้นที่ผมตัดออกนะครับเพิ่นด่างแบบนี้แหละแต่ว่าเพิ่นจะทิ่มใบ ครับปล่อยใบไม้ดีกว่าครับ นี่ครับต้นที่4นะครับที่ผมเก็บมาครับ นี่ต้นที่4ครับ ต้นที่4ต้นนี้นะครับ เพิ่นจะบ่ด่างด้านหน้า นี่ครับเดี๋ยวผมอาจจะอธิบายนะครับ เพิ่นจะด่างด้านหลังครับผมหลังใบครับเพิ่นจะด่างหลังใบครับต้นนี้ นี่ครับเพิ่นจะด่างหลังใบนะครับ ก็แปลกนะครับผมบอนก้านดำเนี่ยเป็นแปลกอะไรอย่างแปลกๆนะครับ เพิ่นจะด่างหลังใบนะครับต้นนี้ นี่ครับส่วนใบที่ผมตัดออกนี่จะเป็นเพิ่นจะด่างด้านหน้าครับหน้าใบครับที่ผมตัดออกเมื่อกี้ครับเพิ่นด่างหน้าใบ ส่วนล่าสุดนี่เพิ่นด่างหลังใบนะครับส่วนต้นนี้ เพิ่นด่างหลังใบ รุ่นใบนี้ครับผมใบล่าสุดนะครับเพิ่นก็มีด่างอยู่ครับนี่ครับ เพิ่นมีด่างตามกันอยู่ครับรุ่นใบนี้นะครับที่จะขึ้นมาใหม่นี่ครับ รุ่นใบที่จะขึ้นมาใหม่นะครับว่าเพิ่นจะด่างบ่แต่ผมมั่นใจว่าด่างครับเพราะว่าเพิ่นมีเส้นเพิ่นขึ้นมา ใบใดจะด่างนี่เพิ่นจะมีเส้นมาออกมาก่อนนะครับตรงที่เพิ่นจะขึ้นมาใหม่เนี่ยตามลำต้นนี่ครับ นี่ถ้าแม่นเพิ่นจะด่างเพิ่นจะขึ้นเส้นออกมาก่อนเลยให้เฮาเห็นเลยครับ มั่นใจว่าด่างครับที่จะออกมาใหม่ครับ นี่นะครับผมเก็บมา4ต้น เพิ่งปลูกเสร็จปลูกลงดินเลยครับบ่มีกระถางใส่ครับผม บ่มีกระถางใส่นะครับ ลำต้นเพิ่นนะครับเพิ่นจะขาวครับ ขาวตามลำต้นครับป่านี่30-40ต้นครับด่างลุงก้านแทบเบิดเลย แต่ผมขอคัดไว้4ต้นครับพี่เอามาได้แค่นี้ครับแต่ต้นอื่นๆก็สวยกันนะครับ ต้นอื่นๆจะด่างหลายกว่านี้นะครับแต่ผมก็เลือกแค่4ต้นนี้ นี่ครับผมอาจจะอัปเดตให้เบิ่งแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวการพัฒนาของเพิ่นจังไหนเดี๋ยวผมจะ ลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้า พี่น้องคนไหนชื่นชอบนะครับผมหรือว่าติชมเข้ามานะครับผมคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ครับผมถ้าแม่นชื่นชอบขอให้พี่น้องกด ไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอะไรครับคนที่เขามารับชมนะครับผมสวัสดีครับ